สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับ วันนี้บ่าวโทนอยู่บ้านนาข่านะครับตำบลนาข่า อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสแวะมาเยี่ยมชมแม่พันธุ์ควายงามสายพัฒนานะครับ แม่คอแม่รักเข้าเรียบร้อยแล้วเมื่อนี้ก็ พิเศษครับอีกคลิปหนึ่งครับเป็นการเปิดราคาพี่น้องเข้าครับ แบ่งปันในพัฒนานะครับ เดี๋ยวคนหนึ่งขออนุญาตมาทักทายครับพีเอ็มครับเจ้าของฟาร์มครับผมพีเอ็มสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับอีกคลิปครับผมพีเอ็มแนะนำตัวพี่น้องเข้าไปทางการนะครับ
ครับผมเอ็มวิรวัฒน์ชิคบุตรครับผมคอกควายกับอยู่บ้านนาข่านะครับตำบลนาข่าอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับผม มื้อนี้ก็สิมี เปิด เปิดนะครับให้ พี่น้องชาวควายเขาที่สนใจนะครับ
ครับ
ที่อยาก แบ่งปันหรือว่า อยากมาชมนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ สี่ตัวนะครับเป็นเป็นโคมครับโคมแม่ลูก
สี่ตัวเนาะ เป็นโคม
ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นอีกตัวหนึงเป็นแม่สาวตัวหนึงแล้วก็แม่ท้องตัวหนึงนะครับผม
ครับผมคือตัวนี้เป็นแม่แรกแม่ทองเนาะ
ครับ ครับผมแม่ท้องครับ
ครับผมเอามาตัวนี้ครับ <coughs> ตัวแรกครับผมพี่เอ็มครับแม่นี่ซื้อยังครับ
แม่นี่แม่นี่ชื่อแม่หมอกครับ
แม่หมอครับผมอายุครับ
อายุแปดปีครับ
แปดปีครับผมส่วนสูงครับ
ครับผม ร้อยสี่สิบหกครับ
ร้อยสี่สิบหกครับผม
ครับผม
ส่วนสูงร้อยสี่สิบหกเรากรอบเพิ่มเป็นไงครับ
เป็นสายปานสุรินทร์ครับผม
สายปานสุรินแข้งขาดีครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับตอนนี้ก็
ลำตัวยาว
ผสมเบิ่มไว้ครับ
ท้ายกว้าง
อัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ประมาณสามเดือนแล้วครับ
อ๋อตอนนี้สถานะทองก็คือ
ทองเบิ่มพันล้านครับผม
เบิ่มพันล้าน
ครับผม
สาวเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยแล้วสามเดือน
ครับผม ครับ สามประมาณสามเดือนครับ
โอ้ครับผม นะครับพี่น้อง มีใบมีหลอดพร้อม
มีใบมีหลอดพร้อมครับ
ครับ นี่ลักษณะเด่นความงามครับเปลี่ยนบอกพี่น้องนะครับ
ก็ เพิ่นสิเล็บเพิ่นสิใหญ่ครับแข้งขาใหญ่แล้วก็ ยาวครับตัวนี้เป็นยาวแต่ว่าเขาเพิ่นนี่เพิ่นชนกันครับเขาเลยถอด
ครับผม
ครับ
ในการพัฒนาเขาก็บ่ใช่ปัญหาเนาะ
ครับผมถ้าเพิ่นถ้าผู้ใดจะเป็นแม่พันธุ์อย่างนี้นะครับก็ยังได้อยู่เนาะ
ครับผม ครับ ได้ครับผมเพราะว่า
ครับผม
ลำโตเพิ่นยาว
มันก็เป็นองค์ประกอบเนาะองค์ประกอบของ
ครับเป็นองค์ประกอบ
ของ ของไอ้ตัวสัตว์นะครับ
ครับผม
ครับ
แต่ว่าในเรื่องของหน้าตา
ครับ
อัตลักษณ์
หน้าตา
ควายไทยเฮานี่คือมาเต็มได้ครับพี่น้องสมบูรณ์ครับตัวนี้ครับ
ครับ เพิ่นเป็นกระบาลใหญ่ปากใหญ่ครับผม
ครับ
เขาเปิด
ใหญ่ปัก
นะครับ
ครับผม
แล้วก็เออมะพร้าวก็ใหญ่ครับผม
เออเผาใหญ่ครับเบิ่งพี่น้องครับ
ครับ แข้งขาเล็บใหญ่นะครับ
ครับผม เล็บใหญ่
ครับผม
ครับแข้งขาเพิ่นถือว่าใหญ่ครับพี่น้องครับ หูเชื่องเนาะครับเนาะ
ครับผม
กินเก่ง
กินเก่งครับผมกินเก่ง
ครับผม เนาะ ตัวนี้ ถ้าพี่น้องเขาสนใจเนาะ
ครับสนใจกะ
ไปพัฒนา
สนใจพัฒนานำกันกะมาเบิ่งครับมาเบิ่งถืกใจกะแบ่งครับผมถืกใจตกลงราคากันได้ครับบ่บ่บ่ยากนะครับ
มาเบิ่งอยู่พี่ ครับผม ครับ
ให้มาเบิ่งที่เน้นเน้นมาเบิ่งที่
เห็นมาเบิ่งตัวจริงเนาะ
ที่คอกดีกว่าครับผม
ครับผมเมื่อนี้กับบ้านโทนกสิ ทายทำให้พี่น้องเฮาชมความงามเพิ่น
ครับ
นะครับในเรื่องของราคานะครับ มักตัวใดนะครับโทรมาสอบถามก่อน
ครับผม
นะครับหรือว่าโทรสอบถามหลังไมค์ก่อนเนาะ
ครับผมโทรมาหลังไมค์ก็ได้ครับสอบถาม
ครับ พี่น้องครับผมโทรมาหลังไมค์ครับ
ราคาหลังไมค์ก็ได้
เพราะว่า โดยทั่วไปปกติบ่โทรก็สิเน้นให้มาเบิ่งตัวจริงนะครับในการซื้อขายครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
นะ
อ่าซื้อทั้งอันนั้นก็บ่บ่บ่สามารถเห็นตัวจริงเนาะครับมัน
ครับผมแมนครับ
มันสิครบมิติหลายก่อนเนาะ
<laughs> ครับผม
ครับได้เห็นสุอย่างย่างอ้อมเบิ่ง
ครับ
ครับถูกใจเฮาพุ่นล่ะค่อยค่อยเอากันบ่ล่ะครับบ่แม่นซื้อไป
ครับ
ซื้อไปแล้วมันมันมีตำหนิมัน บ่ถูกใจมันสิ
ครับ
จั่งใดล่ะมันมันสิบ่อยากเลี้ยงซี้นะครับ
มาเบิ่งมาบ่ายรูปกำคำคิงเพิ่นเนาะ
ครับผม
เฮาค่อยตกลงซื้อขายกันครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตกลงกันง่ายครับผมชาวควายนำกันครับ
ครับ
ครับถูกใจตัวใดก็มาเลือกเบิ่งได้ ครับ ตัวนี้แม่ซื้อแม่
แม่แม่หมอกครับ
หมอกครับพี่น้องครับแม่หมอก ครับ ลูกเพิ่น
ลูกลูกเพิ่น
ในท้องนี่ท้องที่ไหนครับที่ผสมไปกับเบิ่ม
ท้องที่สี่ครับ
ท้องสี่ครับพี่น้องครับ
ครับผมครับ
ท้องสี่แปดปีสูงร้อยสี่สิบหก
ครับผม
แข้งขามาดีครับหน้าตาสวยครับ ครับผมพีเอ็มครับเรียบร้อยแล้วตัวแรกครับ
ครับ
หลังจากที่ชมตัวแรกเราพาไปเบิ่งตัวที่สองแล้วพีเอ็มเนาะ
ครับผมเดี๋ยวเบิ่งตัวที่สองได้เลยครับ
ครับผมจะตามมาชมครับพี่น้องคร
คัรับ
บ ปกติช่วงกลางวันแล้วนี่เพิ่นก็สิมานอนอยู่ห่มนี่เนาะ
ครับผมนอนพักผ่อนอยู่นี่แหละครับ
ครับนอน นอนอยู่ห่มก็ ปล่อยเพิ่นกินหญ้าธรรมชาติก็สิมานอนอยู่นี่แหละครับที่ประจำการเพิ่นครับช่วงกลางวัน
<laughs> ลุกลุกลุก
นะครับช่วงแลงก็ไล่เข้าคอกเข้าฟาร์มเฮาฟาร์มก็อยู่ถัดไปจักหน่อยนะครับเนาะ ไปนี่นะครับเลยปลาไฟเฮาไปนี่จักหน่อยครับพี่น้องครับครับฟัง ครับฟังขวามือเฮาก็ทางมาเมื่อกี้ก็เป็นหนองน้ำใหญ่ครับไปอาบน้ำอยู่ตรงนั้น ครับ
ครับ
ครับผมเบมครับแม่นี่ซื้อยังครับ
<coughs> แม่นี่ซื้อแม่บัวแดงครับผม
แม่บัวแดงครับอายุ
ครับผม อายุสามปีครับสามสามปีสามปีกว่า
อายุสามปีครับผมส่วนสูงครับ
ร้อยสี่สิบสองครับร้อยสี่สิบสองบวก
หนึ่งร้อยสี่สิบสองครับผมเล่าก่อได้ครับตัวนี้ครับ
เป็นลูกเบิ้มพันล้านนะครับ ตัวนี้
โอ้
แต่ว่าแม่เพิ่นเป็นควาย บ้านนะครับโตกับบ่สูงไปดอกควาย สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบ สามสิบหกสามสิบเจ็ดแหละครับแม่เพิ่นแต่ว่าเพิ่น
ครับผม
จ่ายลูก
โอ้แต่ว่า
อ่า
ใจลูกงามขนาดครับ
ดีที่น้ำกับผมก็เลยขอแบ่งเพิ่นมา
ครับผมว่าง่ายตัวนี้ก็พัฒนามาแล้ว
ครับ
เรียบร้อย
แม่นครับ
ครับผม
พัฒนามาสั้นหนึ่งเขากลับมาพัฒนาต่อกันไปอีกครับ
ครับ
ครับผม
ความงามเพิ่นครับผมพี่เอ็มครับตัวนี้มักจังไดครับ
ก็ ก็จะเป็นก็จะเป็นอ่าบรรทัดหลังเพิ่นนะครับตรงแล้วก็ขานะครับ
ครับผม
ขาเพิ่นใหญ่นะครับลำตัวยาวนะครับตัวนี้
ทัดหลัง ครับ
ครับ
ขา
ครับแล้วก็
ครับ
อ่าโคนหางเพิ่นใหญ่นะครับ
ครับผม
โคนหางใหญ่ ครับ
โคนหางไงเดี๋ยวผมต้องออกมาโคนหางก่อน
ครับ ครับผม
<laughs> ครับ
โคนหางใหญ่
โคนหาง
ท้าย
ครับ โอ้ใหญ่เลยครับพี่น้องครับ
ครับผม
โคนหางเพิ่นเป็น <coughs> เป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นเลยนะเป็นบักเป็นบักเลย
ครับแมนแมนครับ
<laughs> มองง่ายๆครับบอก
ครับเป็นบักเป็นบักเลย
เข้าใจง่ายๆครับ
ครับ
โคนหางใหญ่
ครับ
หางเงาเนาะ
ครับหางยาว
ได้ได้เลยครับผมพี่น้องเลยขอเข้าเลยครับเลขขาพับเพิ่น
ครับ
ครับท้ายแล้วครับเป็นไงครับ
ท้ายท้ายก็
หนาดี
ท้ายหนาดีครับ เปิดเปิดดีแล้วก็
หนาดีเนาะ เปิดดี
โคนหางดีครับ หางใหญ่
โคนหางดีน้ำครับผมส่วนหน้าครับผมพี่เอ็มครับ
ครับ ส่วนหน้าก็ ก็หน้าหน้าตัวนี้ก็จะบ่บ่บ่ไอ้นั่นปานใดครับก็ยังต้องได้พัฒนาอีกนะครับหน้าเพิ่นก็ยังเป็นออก
ครับผม
ทางควาย บ้านเฮาอยู่จักหน่อยนะครับแต่ว่าวงเขาวงหยังก็น่าจะพัฒนาต่อไปได้อีกนะครับ
ครับ ครับผม
แต่เฮาก็เอาอ่าเลือกพ่อพันธุ์ที่ว่าหน้าคมๆนะครับ แต่ว่า
ครับ
เรื่องโครงสร้างเรื่องลำตัว อ่าเส้นหลังบรรทัดหลังก็ถือว่า
ครับผม
อ่าใช้ได้แล้วครับก็พัฒนาอีกอีกสั้นหนึ่งครับผม ตัวนี้ก็คัน ชาวพี่น้องชาวควายเฮาสนใจก็ มาเบิ่งได้ครับมาเบิ่งเน้นเน้นมาเบิ่งตัวจริง
เห็นมาเบิ่งตัวจริงเนาะ
นะครับ ครับผม ซึ่งซึ่งยังเป็นควายสดอยู่เนาะควายแม่สาวอยู่ครับผม
ครับผม เป็นควายแม่สาวควายแม่นางเราว่าง่ายๆครับผม
ครับควายแม่นาง แต่ว่ามันมันมันขึ้นไปก็ได้ผสมนะครับ ได้ผสมไป ผ่านรอบเมื่อนี้แหละครับ
อ๋อ
ผสมกาโน่นะครับ เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเขานี่แหละ
ครับผม
ครับผม
กาโนสูงรับไปแล้วครับกาโนเฮานี่ครับ
ร้อยห้าสิบสามครับ
โอ้อยู่ไสอยู่ท่าบ่อเฮานี่บ่
ครับผมอยู่คอกเดียวกันนี่แหละครับผม
อยู่พอเดียวกันเฮาเนี่ย
ครับผม
โอ้
เป็นเป็นมีพ่อคุ้มฝูงนะครับ
ครับผมพอคนฝูงครับพี่น้องครับ
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้ก็พัฒนาได้เลยครับพี่น้องครับอายุยังหน่อย ยังสาวยังแน่นเลยครับ
ครับ
ต่อยอดได้เลยครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งครับที่ก็ธรรมดาคือกันครับตัวนี้ครับ
ครับ
แข้งขาดีครับ
แข้งขาเพิ่นดีครับ เล็บ
ขาดีไง
ใหญ่ครับผม
ครับเอิงบักเผาใหญ่
ขาใหญ่
อัตลักษณ์ชัดเจนครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เน้นมาเบิงอยู่ฟาร์มเฮาเนาะ
ครับ ครับ ให้เน้นเน้นมาเบิ่งตัวจริงครับ
ครับผมเปิดแบง
ทุกทุกตัวครับ
ครับ ทุกตัวเน้นมาเบิงอยู่ฟาร์มเฮา
ทุกตัวที่ว่าที่ว่าผมจะเปิดก็คือให้เน้นมาเบิ่งตัวจริงครับผม
ครับผม
ครับ
รูปคำคำคิงครับมาเบิงตัวจริงอยู่ฟาร์มเฮา
ครับผม มาเบิ่งนิสัยมาเบิ่งจับเสือก
ครับผม
จูงเบิ่งท่ายางท่า
ครับ
อิหยังครับ ให้มันครบ นะครับ การเลือก
ครับโอเคครับพี่เอ็มขอบคุณครับเดี๋ยวมาเบิ่งสมาชิกครับตัวต่อไปครับ
ครับ ครับผม พออะไรลูกมัน
เอาอยู่นี่เลยก็ได้ครับผม ครับผมแม่แม่นี่ซื้อยังครับ
แม่นี่ซื้อแม่ดอกคูณครับผม
แม่ดอกคูณอายุครับ
แม่ดอกคูณลูกที่ลูกที่ห้านะครับ ลูกที่ห้านี่ประมาณในสี่เก้าเก้าปีป่ะแปดแปดปีนะครับ ประมาณแปด
ประมาณแปดปีเนาะ
แปดปีครับผม
ผมอันนี้ลูก
ลูกสาวครับ
ลูกสาวเพิ่นมาเลยครับเนี่ย
ครับผม
โอ
ลูกสาวเก้าเดือนกว่าครับเก้าเดือนกว่า
้ ครับพ่อได้ครับ
เบิ้มพระล้านครับผม
โอ้โหบ่ธรรมดา
มีใบมีหลอด ครับครับ
ครับเก้าเดือนกว่า
ครับผม
สูงหลายปานใดครับลูกสาว
แล้วก็ ยังบ่ได้วัดนะครับ ยังบ่เคยวัดนะ
เราเราแม่เพิ่นล่ะครับแม่เพิ่น
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้า
ครับผม
ครับผมเล่าได้ครับแม่เพิ่นครับ
แม่เป็นควายบ้านเขานี่แหละครับควายสายอุดรครับ
ไปบ้านเฮาไปอีสานเฮา ครับ
ครับควายควายสายอุดรนี่แหละครับ เป็นควายบ้านเขานี่แหละ
ครับไปบ้านเฮาครับไปอีสานเฮา
ครับควายบ้านแต่ว่าเพิ่นจ่ายลูกดีครับ
ครับ
ลูกเพิ่นโตก่อนหน้านี่ <coughs> ปี ปีครับอีก อ่าปีสองเดือนนะครับ
ครับ
ปีสองเดือน ตัวนั้นก็ขายไป ก็ราคาแสนห้าครับ ตัวนี้เพิ่นเป็นควายที่ว่าบ่งามหรอกแต่ว่าเพิ่นจ่ายลูกดีครับผม
โอ้ ครับผม รังน้ำนมเพิ่นดี
ตอน ครับ ตอนนี้ก็
ใจลูกดี
อยู่ในท้องก็ผมผสมเบิ่มไว้อีก
ครับ
ประมาณเดือนที่ห้านะมั้งนี่ครับ
โอ้
เพราะตัวนี้ก็ ตัวนี้เก้าเดือนเนาะ
ตัวนี้เก้าเดือนครับลูกสาว
ครับ
ตัวนี้มีผู้ใดพี่น้องเฮาจองยังครับตัวนี้ครับ
กะกะมีคนมาทาบทามอยู่ครับ
ครับทำอายุ
ก็เลยว่าเดี๋ยว คันแต่ว่าเพิ่นขอแยกลูกจังซี่นะผมก็เลย
อ๋อ
คันสิ
ครับผม
แบ่งสินั่นก็ให้ไปน้ำกันแหละครับ
ครับ
ให้เพิ่นไปน้ำกันซะแต่ว่าที่เพิ่นจ่ายลูกมาสี่ห้าตัวนี่ก็ตัวแม่เบิดนะครับ ตัวนี้
ครับ
ครับตัวแม่ตัวเมียเบิด ครับ
แข้งขาดีครับเอิ้งมะพร้าวใหญ่ครับตัวนี้ครับ
ครับ เพิ่นเป็น
ตัวหนึ่งเลย
ควายควายบ้านแต่ว่าหัด จ่ายลูกดีครับ
ครับผม
ตัวนี้ ลูก บ่บ่บ่ผิดหวัง ใส่ใส่พ่อใดก็ ไปก้นแม่นะครับ
ครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งลูกเพิ่นใกล้ๆครับขออนุญาตพ่อ ครับตัวนี้ถ้าพี่เอ็มเปิดแบงก์กับพ่อแม่ลูกเนาะ
ครับผมก็
ครับผมเน้นมาเบิ่ง
ผมแม่ลูกเลยครับครับ
มาเบิ่งตัวจริง
ถ้าผู้ใดมากก็ เชิญนะครับ ยินดีต้อนรับมาเบิงได้เลยครับ
ครับผม เน้นตัวจริงอยู่ของเจ้าฟาร์มเฮาครับพี่น้องครับ
มาเบิงที่คอกเลยครับผมลูกเพิ่นจะกะสิ แข้งขาใหญ่นะครับกระบาล สวยนะครับบ่คือแม่หนานี่ไปก้อนแม่เลย
ครับ ครับ โอ้งามครับ
กระบาลโหนกใหญ่นะครับ
ครับ
เส้นหลังตรงนะครับ เหลี่ยมเหลี่ยมดีครับควายน้อยตัวนี้
ครับผม
ครับ ผมว่าก็
นี่ครับเบิ่งแข้งขาเพิ่นครับ
ครับ น่าจะไปก้นแม่อยู่เพราะว่าตอนนี้ขาเพิ่นก็เกือบซ้ำแม่แล้ว
ครับผม
ครับท้ายนะครับช่วงท้ายท้ายก็ เปิดตามสไตล์ของ เบิ่มมาแหละครับเพิ่นจ่ายลูก
ครับ
ดีเบิ่ม
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ
เปิดแบงค์ให้กันครับพ่อแม่ลูกครับพี่น้องครับโอเคครับผมพี่เอ็มครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งลูกเพิ่นไกลๆก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นไกลๆอีกรอบนึงครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจับให้เบิ่งก็ได้ครับ
ครับ
ตัวนี้ ย่อย่อย่อ นะครับ
เออจับเข้าเพิ่น ครับ
ตัวนี้หน้าเพิ่นจะ กระบาลเพิ่นสิสวยครับเอื้อยเพิ่นตัวที่ขายไปกะ หัวที่แหละครับ
อืม
นี่ครับช่วง
หลังดี
ครับหลังดีช่วงนี้คอนี่เต็มหมดเลยครับนี่
ครับ
เวลันเวลันแล้วก็
สันคอดี
หนาครับเนี่ยช่วงนี้หนาท้ายก็
นะ ครับ
ครับหนา ครับ
อันนี้ลูก
ลูก
สาวของ
เบิ้มพันล้านครับผม
เบิ้มพันล้าน
ครับผม
นะครับในท้องกระทับไว้ก็คือ
เบิ้มพันล้านด้วยกันครับ
เบิ้มพันล้านคือกันนะครับพี่น้องครับเพราะว่า
แมนครับ เพราะว่าผมไปน้ำน้ำเชื่อมันผมผมสั่งมาชุดหนึ่งพี่ธนายเอี่ยมแล้วมาส่งฮอดพี่เหรอครับ
เพิ่นจ่ายลูกดี อ๋อครับผม
ครับผมเลยฝากหมอไว้
ครับ
ครับ สิบ
มันก็เลยใส่เบิ่มเนาะพอเพิ่นให้ลูกดีเนาะครับ
ครับสิบห้าหลอด ครับผม สิบห้าหลอดก็ผู้ใดอยากอ่าขอแบ่งปันก็ก็คือให้เพิ่นติดต่อหมอแล้วก็แบบสมให้เลยจังซี่นะครับเอา
นี่ครับพี่น้องครับ ครับผม
ก็เอาแค่ค่าน้ำเชื่อครับ
แต่ว่าเห็นพี่เอ็มบอกว่าเมื่อกี้นี่ มีพี่น้อง เอฟ ซี เฮาแบ่งอันแยกแต่ว่าเฮาบ่แยกเนาะ
ครับผมครับก็ก็ให้เพิ่นมาไอ้แม่ลูกกันแล้วก็ให้เพิ่นไปนำกันซะคันนั่นนะครับ
จนเพิ่นมาสั่นพี่เอ็มว่าอยากให้ ไปแม่ลูกเลย ครับผมไปนำกันครับพี่น้องครับเนาะ
ครับผม
สนใจกับแวะมาเยี่ยมชมได้ครับ
ครับผมก็ยินดีต้อนรับครับทุกคนเด้อครับครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนเลยครับพี่เอ็มรับสายกับคุณพ่อรับสายครับสองเบอร์ครับพี่น้องครับ
ครับผมก็ขอไอ้อยากอยากให้เน้นให้เบิ่งตัวจริงนะครับมาจับมาบายมาจูงเบิ่งครับ
ครับผม
มาจับมาเห็นตัวจริงนะครับเพื่อ
ครับผม
การตัดสินใจเนาะ ครับ
ครับ ครับพี่เอ็มพี่เอ็มครับก่อนจบคลิปจบรายการเนาะ
ครับผม
อยากให้พี่เอ็มฝากถึงเกษตรกรครับ มือใหม่ในการเลือกซื้อควาย
ครับ
นะครับวิธีการเลือกซื้อ อ่าว่า เลือกซื้อนะ วิธีแบบใดที่ที่เฮาที่สามารถที่จะเลือกซื้อแล้วบ่ให้ ถึก พี่น้องเฮา แบบให้มันคุ้มค่าในการเลือกซื้อเลยหั่นนะครับเน้นแบบใดครับพี่เอ็มครับบอกพี่น้องนะครับ
ครับผม อ่าผมผมหนึ่งก็คือเน้น ให้เบิ่งตัวจริงนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าเรายังเป็นมือใหม่เนี่ย ยังเบิ่งควายยังบ่เก่งเนี่ยก็ก็ ให้ให้ปรึกษาคนที่ว่าเพิ่นรู้นะครับให้เพิ่นไปนำเลยนะครับไปไปเบิ่งนำกัน อ่าให้มักนำกันค่อยซื้อนะครับ กับคนที่พาไปเบิ่งน่ะคนที่เพิ่นเบิ่งเป็นเนาะ ครับแล้วก็ถ้าแม่นเราเบิ่งเป็น แล้วเนี่ยแล้วก็ต้องต้อง อ่า ตามตามตามที่ผมเลือกนะก็ก็จะเบิ่งระบบสืบพันธุ์สมมุติว่าเพิ่นบอกว่าท้องจังซี่ก็ซื้อขายกันก็ต้องอัลตราซาวด์เบิ่งอิหยังจังซี่นะครับแล้วก็
อืม
ถ้าบ่นั่นก็ให้แม่ติดท้องติดลูกมาจังซี่นะครับครับ
ครับ
เพื่อเพื่อมันป้องกันนะครับการมีปัญหาคันเราซื้อมาแล้วก็ถ้าเมื่อเพื่อนมีปัญหาเป็นหมันเป็นหยังซี่ก็ มันก็จะติดมือเรานะครับแล้วก็
อืม ครับ
อ่ามันจะแก้ไขยากเนาะ
ครับ
ครับผม
เพื่อบางทีเราส่งมอบกันแล้วเนาะ
ครับแม่นครับ
ที่มาตรวจเช็คทีหลังว่าเออจากที่ว่ามีท้องแล้วมาตรวจเบิ่งว่าบ่มีท้อง
แม่นแม่นแม่นครับ
ครับมันก็สิเปลี่ยนเป็นคนละแบบคนละมุมเลยเนาะหลังจากที่ส่งมอบคือก่อนส่งมอบบ่ง่ายๆครับพี่น้องครับ
ครับแม่นแม่น แม่นครับ
นะมื้อนี้ก็บ่าวโทนเป็นสื่อกลางให้พี่น้องเรารับชมแล้วก็ได้ความรู้จาก พี่เอ็มครับสำหรับ
ครับผม
พี่น้องชาวควายทุกคนที่ที่เลือกซื้อควายนะครับวิธีการเลือกซื้อว่าบ่ให้มันคุ้มค่าให้มันดีที่สุดนะครับในการเลือกซื้อครับ
ครับ ที่สุดแล้วก็มักมัก
ครับ
อ่าในใจเราล่ะ
ในใจเฮาควายเฮามักพร้อม
ผู้พาไปอาจสิเพิ่นอาจสิบ่มักแต่ว่าเรามักจั่งซี้ก็ก็ต้องต้องลองชั่งน้ำหนักเบิ่งเนาะ
<laughs> ครับ ครับ ครับผม
ครับผม แต่ว่าคันคันผู้พาไปเพิ่นมักนำเรามักนำนี่ก็ผมว่าก็โอเคนะครับ
ครับ
มันเป็นการที่ว่าอ่าความคิดเห็นร่วมกันเนาะ
ครับ ครับผม
ก็คือตกลงว่ามันงามจั่งซี้นะมันเป็นตาเลี้ยงจั่งซี้นะครับ
ครับ ครับ ครับผมพี่เอ็ม
ถ้าเราซื้อตัวที่เรามักมาแล้วเนี่ยเราจะเลี้ยงได้โดนนะจั่งซี้นะครับ ถ้า
ครับผม
ซื้อมาแล้วมีมีแบบมีข้อระแคะระคายมันก็เลี้ยงได้แป๊บเดียวก็ได้ขายออกไปจั่งซี้นะเพื่อไปหาตัวใหม่จั่งซี้นะครับ
ครับผม ครับ
ครับ
โอเคครับผมเอ็มมื้อนี้บ่าวโทนคนโก้ครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะก็ขอบคุณพี่เอ็มหลายๆครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
ที่อนุญาตให้ไปเยี่ยมชมแม่พันธุ์แล้วก็เปิดราคาพร้อมนะครับ
ครับผม
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับมักตัวใดก็มาเบิ่งตัวจริงได้เนาะครับผมเพื่อที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับในช่วงยุคโควิดนะครับ
ครับผม
ช่วงข้าวยากหมากแพงก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งเนาะพี่เอ็มเนาะ
ครับผม อีกอาชีพหนึ่งที่
ในการที่จะสร้างรายได้ได้
ผมว่ามันก็ถ้าเอ่อเป็นงานอดิเรกแล้วมันอาจจะเป็นงานประจำก็ได้
ครับ
สำหรับคนที่ที่ประสบความสำเร็จเนาะ
ครับผม <laughs> ครับผม
ครับก็เห็นหลายๆหลายๆคนเนาะครับหลายๆฟาร์มที่ว่าเพิ่นเพิ่นก็ผันตัวออกมาเลี้ยงเต็มตัวจั่งซี้นะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับพี่เอ็มอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบอีกคนหนึ่งนะครับพี่น้องเฮาเบิ่งแล้วก็เอาไปปรับใช้หรือว่าอยากโทรมาสอบถามเนาะในเรื่อง
ครับผม
อื่นๆเรื่องต่างๆเกี่ยวกับควายเฮาก็ยินดี
ครับผมก็
ให้คำปรึกษาได้
ครับเป็นช่วงช่วงแลงๆนี่ครับผมผมสะดวกช่วงแลงๆครับหลังเลิกงานเนาะ
ครับ ครับหลังเลิกงาน ครับ
ครับผมกับเสาร์อาทิตย์นี่นะครับ
หรือว่า Messenger มาทิ้งไว้ก็ได้ใน Facebook เนาะ
ครับผมครับผมครับ
ครับผมตามในคลิปบ่าวโทนที่ขึ้นโชว์หน้าจอครับพี่น้องครับครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับพี่เอ็มครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ